วันนี้นะคะเบียร์อยู่ที่ร้านเซนโซสปา by ดูมดีนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยข้างในกันดีกว่า เพราะว่าตรงนี้เสียงดังมากทุกคน ตามเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ ก่อนอื่นที่เบียร์จะเข้าไปเบียร์ขอใส่แมสก่อนนะคะ ป้องกันโควิดใส่แมสแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันต่อข้างในว่าคลิปนี้เบียร์มาทำอะไรนะคะ ทุกคนไปค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เวลาที่เรามาที่นี่นะคะ ทุกคนที่เนี่ยเขาจะมีการตรวจวัดอุณหภูมิก่อน แล้วก็จะมีเช็คอินนะคะ ใช้บริการตามนโยบายของรัฐนั่นเองนะคะ ไปค่ะ ไปให้พี่เขายิงปิ๊บๆก่อน จากที่ดูรายการคร่าวๆนะคะ วันนี้นะคะเบียร์คิดแล้วว่าเบียร์จะมาทำการระเบิดขี้ไคลค่ะ ทุกคนค่ะด้วยความที่เบียร์เองนะคะ เป็นเด็กบ้านนอกเนาะอยู่ต่างจังหวัดก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอยู่ตามทุ่งนาอะไรอย่างนี้นะคะขี้คงขี้ไคลก็ไม่ค่อยได้ขัดหรอกค่ะทุกคนค่ะพอเวลาที่เรามาอยู่กรุงเทพแล้วนะคะ เรามีเวลาแล้วเราก็อยากจะลองทำดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ เรียกได้ว่าการมาทำคลิปครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตของเบียร์เลยนะคะที่มาทำไม่รู้ว่าขี้ไคลที่เขาขัดออกมาแล้วเนี่ยมันจะปั้นวัวปั้นควายได้เป็นตัวหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันไปค่ะ จริงๆ สาขานี้นะคะ เบียร์เคยมารีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ วันนั้นน่ะที่เบียร์มาทำคลิปอ่ะก็คือวันนั้นนะคะที่เบียร์มาทำคลิปที่นี่ก็คือการนวดนมนะคะ วันนี้จะมาทำสปา เดี๋ยวลองดูกันนะว่าจะสบายขนาดไหนทุกคนไปค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น2แล้วนะคะ พี่เขาก็จะทำการล้างเท้าให้เราก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำการขัดเนาะทุกคนเพื่อความสะอาดเนาะ เข้ามาแล้วเนาะล้างเท้าเสร็จอะไรเสร็จนะคะ ก็จะมีถอดเสื้อผ้าออกนะคะ แล้วก็เปลี่ยนกางเกงในใส่ผ้าคลุมผมนะคะ ที่นี่คือจะเก็บรายละเอียดประมาณนี้หรือมันเป็นเรื่องปกติของการทำสปา ปกติเหรอโอเคโอเคนะคะเดี๋ยวเบียร์ขอตัวไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ ทุกคนไปจ้ะ ตอนนี้นะคะเบียร์ก็เปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวเบียร์จะพูดนิดนึงที่เบียร์เลือกนวดตัวนี้นะคะ เป็นการขัดขี้ไคลหรือว่าระเบิดขี้ไคลเนี่ยเพราะว่าที่นี่พวกสครับหรือว่าพวกเครื่องนวดที่เขาเอามานวดเนี่ยนะคะจะเป็นสูตรลับเฉพาะของดูมดีเท่านั้นและที่สำคัญผลิตภัณฑ์ของเขาที่เอามาใช้สำหรับลูกค้าทุกๆคนจะเป็นออร์แกนิกแท้ๆแบบ 100% คำว่าออร์แกนิกอะค่ะทุกคนค่ะยังไงก็บอบบางที่สุดอยู่แล้วเนาะการขัดขี้ไคลวันนี้นะคะ ก็จะมีตัวนี้นะคะจะเป็นสครับสมุนไพรออร์แกนิกแล้วก็เป็นสูตรลับเฉพาะของเซนโซสปา by ดูมดีเลยนะคะ ที่เนี่ยจะไม่เหมือนใครนะแล้วคือกลิ่นเนี่ยดีมากละมุนละมุนอ่ะเป็นแบบสมุนไพรธรรมชาติอ่ะคือแบบได้กลิ่นแล้วมีความแบบสดชื่นมากๆเลยทุกคน แล้วตัวนี้เป็นมาร์กแตงกวานะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวเย็นสบายนุ่มชุ่มชื่น ตัวนี้จะเป็นน้ำนมนวดน้ำนมด้วยหลังจากที่เราทำขั้นตอนหลาย ๆ อย่างเสร็จเนาะอันนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะทุกคนจะเป็นครีมบำรุง หลังจากที่เราขัดเสร็จนวดเสร็จอะไรเสร็จนะคะ ก็จะมีครีมบำรุงแบบนี้เดี๋ยวลองดมกลิ่นกันดูไหมว่าจะเป็นยังไง ละมุนมากเลยอะแต่อยากดมอันเนี้ยขอดมอันนี้กันพี่เขาจะไล่หลอกไปหรือเปล่ามันจะดมอะไรนักหนาอะไรเงี้ย เดี๋ยวนะ อันนี้หอมแตงกวาสดชื่นก็นะอันนี้ดูสดชื่นเย็นๆมากเลยอะ อยากนวดแล้วทุกคนแต่ก่อนที่เราจะลงทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะจะมีอีกหนึ่งอย่างที่เราจะต้องทำเป็นขั้นตอนแรกนะคะแต่เราเอามาพูดเป็นขั้นตอนสุดท้าย <laughs> คือไม่เข้าใจว่าเพราะอะไรคือตัวนี้ทุกคนจะเป็นเครื่องอบโอโซนนะคะก็คือจะเป็นแบบตรงนี้จะมีไอน้ำอุ่นๆออกมาเขาจะช่วยแหละเปิด พวกรูขุมขนอะไรอย่างนี้เนาะเหมือนกับแบบการที่เรานวดหน้าแหละทุกคนอันนี้เขาก็จะเปิดตามร่างกายของเราเปิดรูขุมขนเราจะได้ขัดพวกคราบสกปรกที่มันฝังแน่นอยู่ข้างในออกนะคะพวกขี้ไคลที่มันขังอยู่เกือบ30 ปีออกไปจากตัวของเรานะทุกคนอ่ะไม่พูดมากแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการขัดกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการระเบิดขี้ไคลเดี๋ยวเบียร์จะลงไปข้างล่างเราจะไปกินน้ำไปดื่มน้ำสมุนไพรนะคะหลังจากที่เรานวดเสร็จก็จะมีการดื่มน้ำสมุนไพรเนาะ
หลังเนียนเลยอ่ะ
ลงล่างก่อน หลังเนียนไหม
เนียนเนียนเนียน
เนียนมากทุกคน
หอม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 
หอมไหม อันนี้คือที่เบียร์ทำวันนี้เป็นการระเบิดขี้ไคลเฉยๆนะคะไม่ได้แช่น้ำนมก็คือสำหรับคอร์สที่มาทำเนี่ยถ้าเราจะต้องการแช่น้ำนมเพิ่มเนี่ยเราก็เพิ่มเงินแค่500 บาทนะทุกคนแล้วแต่นะแล้วแต่คนจะเพิ่มก็ได้จะแช่ก็ได้หรือไม่แช่ก็ได้นะคะแต่ว่าวันนี้เบียร์ไม่แช่นะคะเพราะว่าคุณสามีมีธุระต่อนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างก่อนนะทุกคน ทุกคนหลังจากที่เราทำสปาเสร็จแล้วนะคะ ลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะมีขนมแล้วก็เครื่องดื่มแบบนี้ให้จิบนะคะ ก่อนที่จะกลับบ้านนั่นเองเดี๋ยวเบียร์ขอพูดนิดนึงความรู้สึกหลังจากที่ทำสปาระเบิดขี้ไคลครั้งนี้มีความรู้สึกยังไงบ้างนะคะ เบียร์ประทับใจมากทุกคน คือเข้ามาแล้วแหละหนึ่งแล้วก็คือสะอาดสะอ้าน แล้วก็พนักงานบริการดีทุกคน แล้วตอนที่ทำเนี่ยคือมีความแบบสบายมาก 2 ชั่วโมงเป็น 2 ชั่วโมงที่ผ่อนคลายที่สุดในชีวิตครั้งแรกในชีวิตที่แบบมาทำแล้วรู้สึกประทับใจทุกคนคือขี้ไคลออกมานี่คือแบบปั้นช้างได้ 2-3 ตัวไม่อยากจะโม้นะคะ ก็หลังเนี่ยคือเบามากเบาทั้งตัวนะคะ แล้วก็คือผิวนุ่มตั้งแต่ตอนที่พี่เขาเริ่มลงตัวสครับสมุนไพร 32 ชนิดนะคะ คือมีความนุ่มตั้งแต่ตอนนั้นเลย แล้วด้วยความที่เบียร์ไม่ใช่คนขาวนะ พอเวลาที่เบียร์ทำเสร็จแล้วเนี่ยคือผิวมันเงา มันเป็นสีผิวน้ำผึ้งคือมันประทับใจมากนะคะตอนนี้เห็นปะคือมันเป็นอย่างนี้คือมันดีมากนะคะ แล้วตัวมาร์คแตงกวาของเขานะคะ หอมผ่อนคลายมากๆนะคะ ตัวนี้เบียร์ก็ชอบมากที่สุดนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะมาทำนะคะ สาขาที่เบียร์มาทำในวันนี้นะคะ ก็คือสาขาสุขุมวิท 107 นะคะ อยู่ที่แบริ่งซอย 8 นั่นเอง ก็เพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็ลองมาสอบถามดูได้นะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเบียร์ก็ต้องขอตัวปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยไปแล้วทุกคนบ๊ายบายค่ะ